กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนคลองแปดนะและเราอยู่กับ SLOTXO ครับ กลับมาเล่น SLOTXO อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เราเล่นด้วยเอ่อทุน หนึ่งหมื่น นะเอ่อผมน่าจะเล่นแบบธรรมดาดีกว่านะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เราไม่ได้เล่นกันเลยนะสำหรับ SLOTXO นะกับเกมนี้ครับ Wild Giant Panda หรือ Panda Rock Wild ที่ทุกคนรู้จักกันนะฮะ โอเคครับ ก็เอ่อ scatter สามตัวเข้า free spin แล้วก็มีทั้งหมด ห้าสิบ ลายครับ รายละเอียดอื่นๆก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ครับ ยอด bet ต่ำสุดอยู่ที่ ห้า บาทนะ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เราจะเล่นกันที่ หนึ่งร้อย ครับอ่าเหมือนจะมีซื้อ free spin ด้วยแต่เราไม่ซื้อนะรอบนี้ เราจะมาดูกันว่ายังไงนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ลืมเลือกว่ะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแบบไอ้นี่ลืมไปเลยนะว่าต้องกด โอเคครับ หนึ่งร้อย ครั้งฮะ กับทุน หนึ่งหมื่น นะ เรามาดูกันว่าเราจะได้กันสักเท่าไหร่ เหมือนเช่นเคยที่ผมชอบบอกครับว่ากำไรไอ้ทุน หนึ่งหมื่น เนี่ยกำไรเท่าไหร่ถึงจะคุ้มจริงๆแล้วกำไรพันเดียวก็คุ้มฮะ อยู่ที่ว่าคุณพอใจแค่ไหนฮะ น้องกบมาครับ อ่า หนึ่งร้อยบาทเท่ากับหมุนฟรีไปนะ เออ ห้าสิบลายนะ ตอนนี้หมุนไปแล้วห้าครั้งครับ อันนี้ครั้งที่หกนะครับ เนี่ยเราต้องได้ไอ้สัญลักษณ์ยินหยางสามอันเราถึงจะเข้า free spin นะ ที่เขาเรียกว่า free spin เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรแพนด้าล็อกไวอ่ะเออที่แบบว่าหมุน free spin แล้ววายมันจะล็อกไว้ อืม เงียบจังวะแพนด้าล็อกไว Wild Giant Panda เนี่ยกับอีกเกมหนึ่งที่เป็น Lucky Panda เนี่ยคนละเกมกันนะฮะฉะนั้นแพนด้าล็อกไวจะเป็นเกมนี้ครับส่วน Lucky Panda นี่ มันคนละ feature กันอะ สิบมาครับ อ่าร้อยยี่สิบก็โอเคพอแบบ <laughs> พอประทังชีวิตได้บ้าง <laughs> เฮ้ย อืม โอเคครับ สิบมาเช่นเคยฮะ เออผมไม่ค่อยชอบ เอ่อ ยู ไอ นี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีให้กดแบบเทอร์โบอ่ะ พอไม่มีให้กดให้แบบเทอร์โบเนี่ย เวลาเราหมุนมันจะเสียเวลานิดนึงนะฮะ ทั้งๆที่แบบจริงๆแล้วหมุนหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย เราสามารถหมุนให้เสร็จได้ภายใน เท่าไหร่เอง ห้านาทีได้นะ เออ เฮ้ย โอ้โห ขาดกบตัวนึงครับ เฮ้ย ยินมาเปล่า มาเปล่า มา เอา โอ้โห มันไม่มาว่ะ <laughs> ไม่มาว่ะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดใครรีบนะ ก็คลิกที่ stop ได้นะ มันจะหมุนแล้วมันจะมา stop ให้นะ มันจะเหมือนแบบหมุนเร็วๆอ่ะ เออ ก็สถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็เข้าเนื้อไปประมาณ หนึ่งพัน นะ เพราะเราเข้ามาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เออ แล้วเนี่ยเราเข้าเนื้อไปแล้ว หนึ่งพัน นะฮะ หยินหยางมาแค่ตัวเดียวเช่นเคยฮะ ตอนนี้หมุนเข้าไปแล้ว ยี่สิบสาม ครั้งนะ กบมาว่ะ สามร้อย โอเคครับ สามร้อย ครับ ตอนนี้ก็หมุนไปเท่าไหร่ยี่สิบสี่ครั้งแล้วเอ้ยมาเปล่ามาดิมา ไปไหนวะไม่มาฮะ แพนด้าร็อกไวเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังๆนะเคยเข้าแบบเข้าไปดูว่า มันเล่นยังไงมัน info เป็นแบบไหนนะแต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปเล่นแบบจริงๆจังๆสักทีนะนี่เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ได้เล่นแบบจริงจังนะครับ เอ้ยอืม ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยหยินหยางเนี่ยถ้ามันมาคนละช่องมันน่าจะไม่นับด้วย เหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่ามันโลแบบว่าช่องหนึ่งกับช่องสามเนี่ยช่องสองขาดหายไปเนี่ยมันไม่นับละ ฉะนั้นทางที่ไอฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะได้เนี่ยก็คือต้องให้มันหมุนหนึ่ง สอง สามเลยนะครับ เฮ้ยมารอบนี้แหละมาดิไม่มา สามรอบแล้วนะสามรอบแล้วนะกับการที่ <laughs> ยินหยางมันมาแบบมันมาแค่สองตัวมันเหมือนมาขู่เราว่ามาแค่สองตัวนะดอกบัวมาครับแปดสิบบาทฮะตอนนี้ก็เหมือนจะเข้าเนื้อไปเต็มที่ หนึ่งพัน ก็ได้เรื่อยๆอ่ะสองร้อยห้าสิบครับก็เหมือนว่าได้เรื่อยๆนะแล้วก็เสียเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้กำไอตอนนี้ยังไม่มีกำไรนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบห้านาทีแล้วนะ ยังไม่มีแววเลยนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมห้านาทีผ่านไปอ่ะมันหมุนได้แค่เท่าไหร่เองยังไม่ถึงสี่สิบครั้งเลยครับ ไปกันต่อครับเฮ้ยอืมไม่มาฮะ อันนี้สัญลักษณ์ Y เนี่ยจะเป็นหน้าแพนด้านะครับก็ถ้าเห็นหน้าแพนด้าคือแทนอะไรก็ได้ครับผม เฮ้ย นี่เป็นคลิปสุดท้ายของวันหยุดนะฮะก็เรียกได้ว่าอยากได้เงินคืนอะในการไปเที่ยวอะเออหรือว่าใครไปเที่ยวที่ไหนสามารถพิมพ์มาเล่ากันได้ระหว่างที่ดูรอมันแตกนะ <laughs> เฮ้ยไม่มาว่ะ ก็ยังคงไม่มานะ เฮ้ยหรือหรือ แม่งมันชอบมาอันแรกเพื่อให้เราแบบ ลุ้นอะเออแล้วก็ไม่มาอีกเลย หมุนไปแล้วเกือบจะครึ่งทางนะตอนนี้หมุนไปแล้วสี่สิบสี่ครั้งฮะ ก็ยังเหลืออีกห้าสิบครั้งให้ตามกันครับว่าจะได้กำไรไหมตอนนี้เข้าเนื้อไป สองพัน แล้วนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีว่ะอ่าแพนด้ามาแพนด้ามาครับ ปั๊บ อืม อะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเคครับจะครึ่งทางแล้วฮะห้าครั้งที่สี่สิบเก้าครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะโอเคอันนี้ครั้งที่ห้าสิบครับหมุนไปห้าสิบครั้งแล้วฮะก็สถานการณ์เนี่ย เข้าเนื้อไป สองพันห้าร้อย ครับก็กำไรยังไม่เห็นเลยนะ ตอนนี้คือเนื้อเนื้อเน้นๆนี่ไม่มีเลย ยังไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย มา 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 มาแล้วครับ เออ หยินหยางสามอันครับ เข้า free spin เรียบร้อยครับ โอ้โห กว่ามันจะมาครับ ครั้งที่ ห้าสิบสามนะ สิบ free spin ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นจะจะเป็นยังไง ขอแพนด้าหน้าเยอะๆอ่ะแพนด้ามาสามครับ เนี่ย แล้วมันก็จะล็อกไว้เลยครับ อ่า เสร็จแล้วเราหมุนต่ออีกภายในสิบครั้งเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ถ้าเกิดว่าวายมาเพิ่มอีกเนี่ย ก็เนี่ยได้เยอะอีก มาปะมาอีกตัวนึงครับ โอเค น่าจะเป็นตัวตัวไหนเข้าเนี่ย พันสามสิบตอนนี้เข้าพันสามสิบแล้วนะ เอ้ย มาว่ะ อย่างนี้ได้เปรียบอยู่ ได้เปรียบอยู่ โอ้แต่ว่าฝั่งนู้นไม่ มาฝั่งหน้าหน้าหน่อย มาหน้าหน้าหน่อย เฮ้ย เข้า ล็อกวะ อืม ไม่เข้าอีกอ่าโอเค แต่ว่าวายยังมาครับ โหวายแม่งมาแต่ข้างหลังอะถ้ามาแต่ข้างหลังนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ควรจะมาข้างหน้า อ้าโอเคครับ โอเค พอเชื่อมได้อยู่ พอเชื่อมได้อยู่ โอเค อันนี้ก็น่าจะแตกตลอดแล้วฮะ เฮ้ย อ้าวายมาจะเต็มแล้วว่ะ แต่ว่าเราเหลืออีกสี่ครั้ง super win ครับ สามพันหกร้อย ฮะ ตอนนี้ยอดรวมนะ ตอนนี้ยอดรวมนะ สามพันหกร้อย มาอีกป่ะ เอ้ย มา มาอีกตัว เอ้ย แพนด้ามาอีก ชุดใหญ่ป่ะ mega win ครับ ตอนนี้คือ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วฮะ เหลืออีกสามครั้งให้ลุ้นกันครับ กำไรแน่ๆแมตช์นี้ เข้าเปล่า เข้า โอ้ไม่เข้าอีกรอบหนึ่งฮะอา great spin ครับ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ โอเค เหลือวายอีกไหม วายมาอีกตัวหนึ่ง ล็อกไว้ยังไงปั๊บ big win หนึ่งหมื่นสามร้อย ครับ โอเค เหลือครั้งสุดท้ายตอนนี้ก็กำไรเนี่ยประมาณ แปดพัน นะ เฮ้ย เข้าว่ะ เฮ้ย ชุดใหญ่เท่าไหร่ ปั๊บ mega win สองหมื่นสองพัน ครับ ชุดใหญ่ครับอันนี้ เออ นี่เข้าแพนด้าล็อกวายจริงๆ มันต้องเป็นแบบนี้นะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะ เออ ก็โอเคครับ อือหือ เหรียญแตกกระจายนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะ กำไรเนี่ยประมาณ เออเดี๋ยวเรากด เอ้ย เดี๋ยวเรากดหยุดก่อน กำไรเนี่ยประมาณเกือบ สองหมื่น นะ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฮียนนท์คลองแปดด้วยนะครับ โอเคครับ กับก็ชาร์จแบตเรียบร้อยก็พรุ่งนี้ทำงานก็ขอให้เอ่อร่ำรวยร่ำรวยกันนะฮะ แล้วก็มาเล่นสล็อตด้วยกันได้สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กิจกรรมแจกเนี่ย เดี๋ยวจะมีแน่นอนนะฮะ ก็คอยติดตามได้ที่เพจเฮียนนท์คลองแปดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ